แกต้องการพินัยกรรมแล้วทำไมแกต้องเอาไอ้หนูไปด้วย ก็ พอดีว่าระหว่างทางฉันนึกออกได้ว่ามันมีหนึ่งวัตถุดิบที่ฉันต้องการมากกว่าพินัยกรรมของคุณลุงอีกนะ อะไรวัตถุดิบอะไรของแกฮะแกหมายความว่าไง ก็หมายความว่า ผมต้องการแมวหนึ่งตัว ที่จะทำยา เป็นยาที่ผมต้องการทำมาตั้งแต่อายุสมัยเด็ก และตอนนี้ผมเจอมันแล้ว ก็อยู่ข้างๆผมนั่นแหละ ไอ้หนูเดี๋ยวนะ แล้วแล้วพินัยกรรมที่ที่แกขอมาล่ะ พินัยกรรมเนี่ย มันก็เอาแน่ๆแล้วล่ะแต่แค่อยากจะเล่นเกมกับคุณลุงสักหน่อย ผมก็เลยต้องล่อคุณลุงมาที่นี่ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะแกล่อมาฉันล่อมาที่นี่ ล่อมาทำไมฮะ แกก็มาหาฉันที่บ้านก็ได้ แกแค่มาไก่เกลี่ยฉันดีๆไม่ต้องทำพินัยกรรมหรืออะไรหรืออะไรก็แล้วแต่แกแค่พูดดีๆกับฉัน ฉันก็ยอมให้แกก็ได้แบ่งห้าสิบห้าสิบก็ได้ฉันยอมเพียงแค่เอาไอ้หนูคืนมาก็พอ คงไม่ได้แล้วล่ะครับ อะไรนะหมายความว่าไงที่แกบอกว่าคืนไอ้หนูไม่ได้ แกบอกเองไม่ใช่หรอว่าถ้าแกเอาถ้าเกิดฉันเอาพินัยกรรมให้แก แกจะคืนไอ้หนูให้ฉันไง มันสายเกินไปแล้วล่ะครับ สายเกินไปเลยของแก แก แกเล่นตุกติกแน่นอนเลยแก ทำไมแกถึงทำแบบนี้ทำไมแกไม่บอกความจริงกับฉันล่ะฮะ ความจริงเนี่ย ผมไม่กล้าบอกคุณตรงๆหรอกครับเพราะกลัวคุณจะทำใจไม่ได้ ความจริง ความจริง ที่ทำใจไม่ได้หมายความว่าไง ถ้าผมเล่า มันจะนานหน่อยผมเลยขี้เกียจเล่า แต่ตอนนี้ไหนๆก็เอาพินัยกรรมมาให้ขนาดนี้แล้วช่วยกรุณาวางไว้ตรงกลางเลยครับ ตรง ตรงกลางหมายถึงตรงนี้เหรอ ใช่ วางเลยครับเดี๋ยวผมไปหยิบเอง ส่วนไอ้หนูเนี่ย เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนยังไงผมก็คงจะคืนไอ้หนูไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะครับ คุณลุงฮะ คุณลุงอย่าเอาชีวิตคุณลุงมาเสี่ยงดิครับ ผมไม่อยากให้คุณลุงต้องเจ็บปวด ไอ้หนู ตั้งแต่วันที่ไอ้หนูหายตัวไป ลุงรู้สึกเจ็บปวดมาก ในเมื่อลุงเจอไอ้หนูแล้ว แล้วจะปล่อยไอ้หนูอยู่กับแม่มด อยู่กับพ่อมด ลุงยอมไม่ได้ อ่ะ อ่ะวางแล้วแล้วไงต่อ นำของทั้งหมดที่คุณมีไปไว้ในกล่องเลยครับ กล่องไหนของแกอะฮะ หันไปข้างหลังดูสิครับ เฮ้ย นั่นแหละครับ วางใส่หีบ Ender Chest แล้วก็เดินไปข้างหลังกล่องเลยครับ คุณลุงครับอย่านะครับหุบปาก มันไม่ใช่เรื่องที่แกจะมาคุยหรือสายนาทั้งสิ้น ทำมากเกินไปนะ จะทำหรือไม่ทำล่ะครับถ้าไม่ทำผมก็จะจัดการตอนนี้เลย จัดการอะไรของแกฮะ ก็ ผมก็จะปายาพิษใส่เจ้าหนูนี่ไง นี่มัดมือชกชัดๆเลย เออโถ่เอ้ย คุณลุงฮะ ไอ้หนู ลุง ลุงขอโทษที่ไม่สามารถดูแลหนูได้ ดี อืมมีความหลังอะไรกันเหรอ ไม่ใช่เรื่องของแก อย่ามาเสแสร้งหรืออย่ามาสารแหน โอ้ มีอย่างนี้ด้วยเว้ยไม่อยากเชื่อว่าอายุปูนนี้แล้วยังรู้จักคำพวกนี้ฮะ ฉันด่าได้เป็นชุดเลยอะ นี่แค่ soft นะ soft soft เอาก็ได้ ถ้าแกต้องการอะไรฉันยอมหมด เพียงแค่ไอ้หนูปลอดภัยก็พอ ดีเลย พ่อครับ ได้โปรดช่วยได้ชี้ทางให้ผมด้วย ว่าผมควรจะไปยังไงต่อ ผมไม่รู้จริงๆแล้วว่ายังไงต่อดี ผมตันไปหมดแล้วครับ ได้โปรดพ่อแม่ ช่วยชี้ทางให้ลูกด้วยครับ อ่ะ ฉันใส่ของทั้งหมด เรียบร้อยแล้ว เรื่องไงต่อ เดินไปเลยครับเดินหลังไปเดินถอยหลังไปเลย อ่ะ แค่นี้พอยังอ่ะ ไปสุดเลยครับ สุดเลยเหรอ สุดอ่ะสุด เดินเข้ามาข้างๆหน่อยครับไกลไปครับเหมือนคุณประชดนะครับ อ่ะ อ่ะ เอาไง เสียงอะไรอ่ะเอ้ย นี่แก ขอโทษนะครับ โอ๊ย นี่แก แกทำอะไรเนี่ย ผมก็แค่ใช้พลังผลักคุณตกลงไปในหลุมที่ฉันวางไว้ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลย เอาละครับ หมดเวลาสนุกแล้วล่ะครับขอบคุณมากสำหรับพินัยกรรมและส่วนไอ้เจ้าหนูนี่ด้วย ทีนี้ผมจะได้ทำยาสักที ผมขอตัวก่อนนะครับไม่ ไอ้โถ่ยเอ้ยปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยฉันออกไปโถ่โถ่ยเวรแล้วไงเอาไงดีวะเนี่ยเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ มันจะเป็นกล่องระเบิดปะวะ นี่อะไรอ่ะ อินสันเฮ้ยยาฮิว เฮ้ยไอ้นี่ก็ไม่เบานะเว้ยแกเนี่ย ไม่เบาเลยนะไอ้แกมดดีนะมีของ <laughs> ขโมยอะไรไหมเนี่ย อะไรเนี่ย slow falling แล้วมีอะไรมีอะไรที่จะ ทำให้ฉันออกจากที่นี่ได้บ้างเนี่ยฮะ คุณลุงฮะ ไอ้หนู ไอ้หนูยังปลอดภัยใช่ไหมลูก ปลอดภัยอยู่ฮะคุณลุงเป็นอะไรบ้างฮะ เออลุงไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงจะเดี๋ยวลุงจะไปหาหนูอยู่นี่แหละโถ่ย นี่ยาอะไรอ่ะโถ่ยไม่มีแล้วสงสัยต้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห Turtle Master ยาประเภทไหนวะเนี่ย แล้วใครเป็นคนเอายาพวกนี้มาใส่กล่อง แต่มันอาจจะมันอาจจะไม่ถึงคำตอบนะตอนนี้ แต่ตอนนี้ มีอะไรได้มีอะไรหยิบได้ก็หยิบไปก่อน เอาละลองดูที่มันเป็นไร แล้วก็ สโลเนต ฮะสโลเนตอย่างนั้นนะ แต่ว่าฉันไม่มี gunpowder นี่ โถย gunpowder ก็ไม่มีแล้วจะทำยาแปดได้ไงวะน่ะโถยไม่ไม่ได้ช่วยเลยเลย เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวสิ ถ้าจำไม่ผิด มันสามารถทำอันนี้ได้ ถ้าวางงี้ วางแบบนี้ล่ะ แล้วก็ แบบนี้อย่างนี้แล้วก็ วางเป็นตัว X เอาโถยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเทียนระเบิดเหรอ แล้วก็อย่างนี้ เฮ้ย เอาละสิ งานสนุกแล้วล่ะรอบนี้ ไอ้แม่มด เรียกฉันว่าพ่อมดสิง ฉันเป็นผู้ชายนะเว้ย ฉันจะเรียกว่าแกเป็นแม่มดหรือพ่อมดแล้วก็เรื่องของฉัน แต่ว่าฉันจะทำบางสิ่งบางอย่างที่แกต้องต้องตกใจแน่ๆ ทำอะไรล่ะ แหกคุกที่แกสร้างเองกับมือ เพราะความสะเพร่าของแกเองหาก เหมือนแกเก่ง ก็มาดิครับเอาเฮ้ยปุ๊บ ของเอาวะเป็นไงเป็นไงเป็นกันเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ เอ้ย เออ เสียงอะไรอ่ะ ฉันบอกแกแล้ว สวัสดี เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ทำไมแกถึงก็อย่างที่บอก ฉันแหกคุกแก ด้วยความสับเพ่าเพราะแกลืมสิ่งนี้ไว้ไง ไม่จริงนะ ทำไมโถ่เอ้ยไม่น่าเลย เสียใจด้วยนะครับ แต่ผมคงต้อง ปะทะกับคุณอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วล่ะครับ แกจะทำอะไร ก็ไม่มีอะไรมากแค่หยิบอาหารเฉยๆลงมาดีกว่ามา มาเจอกันหน่อยไหม ปะทะกันเลยมา แกเป็นคนพูดเองนะ ก็ได้ก็มาสิครับคิดว่าผมกลัวเหรอ ได้ เฮ้ย หายไปแล้วคุณลุงฮะ ไอ้หนู เฮ้ยเอ้ย มา มาเจอกันหน่อยไหมล่ะ ได้ คิดว่าต้องกลัวเดี๋ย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 วหยิบเดี๋ยว เอาเอาเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน เอาละ มาเฮ้ยเนี่ย เออโอ้โหพอยซัน นี่โอ้โหเต็มเลย <laughs> เอาละถึงเวลาที่แกต้องรับ สิ่งที่แกทำ แกต้องรับผิดชอบในสิ่งที่แกทำทั้งหมด คิดเลยว่าฉันจะกลัว ฉันมียาทุกอย่างที่ฉันมี แกตีฉันฉันก็กินยาอยู่ ฮะคิดแล้วว่าคนอย่างแกจะหยุดฉันได้ ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวนะ โถยเอ่อยาสโลฟอริงไม่ได้ชูโอ๊ยโถย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยติดแล้ว โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย <laughs> คำอะไรของแก <laughs> ยาของแกทำอะไรฉันไม่ได้ต่อไปแล้ว ดูสิ ฉันไม่ติดพิษที่แกทำเลย ไม่ ไม่ แกเปิดหมดเลยของแกเนี่ยแกมันโกง โกงที่ไหนล่ะครับ ถ้าโกงกว่านี้ผมคงจะต้องทำสิ่งนี้แหละครับแกทำอะไร ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ไง ดาบ มาลองหน่อยไหมล่ะครับสักนิดนึงไม่เจ็บไม่ตาย ลองดูไหมล่ะครับ แกลองเลยอะ มาสิคิดว่าผมกลัวเหรอ แกแกมันปีศาจ ปีศาจ แกเป็นคนเรียกด้านมืดของฉัน ด้านมืดที่แท้จริงของฉันร้ายกว่าที่แกคิด เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้หนูเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนู ลุงมาแล้ว
คุณลุง ทำไมคุณลุงเป็นแบบนี้
ลุงเป็นอะไรอ่ะ
คุณลุงที่ดีของผมไม่ใช่อย่างนี้นี่ คุณลุงเป็นคนอ่อนโยน ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ขอโทษเลยลูกเอ้ย พ่อเผลอปล่อยให้ด้านมืดของพ่อออกมา
คุณลุง
ออกมาแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวนะพ่อพ่อขอ เฮ้ย โอเค แล้วก็
คุณลุงฮะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เอง จิบจิบนะ
คุณลุง หนูกลัว
มันมันต้องกลัวนะลูกเอ้ยทุกอย่างจบแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว เดี๋ยวพ่อขอ ทุกอย่างมันจบแล้วลูกเอ้ย มันจบแล้ว จะได้กลับไปบ้านแล้ว
คุณลุงแล้วเป็นนายกรรมแล้วครับ
เพราะว่าถึงเวลาแล้วล่ะ พ่อครับ ผมจะขออนุญาตพ่อ ในการสวมใส่ สิ่งที่พ่อ ให้กับผมไว้ คุณแม่ครับ ผมพร้อมที่จะ ใส่ชุดที่แม่และพ่อ เป็นคนรังสรรค์ขึ้นมาครับ เอาละ เออ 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 เออ
คุณลุงฮะเราจะไปไหนต่อฮะ
ถามได้นะไอ้หนูเอ้ยกลับบ้านสิลูกเอ้ย กลับบ้านในระหว่างกลับนี่ก็ขอทำพิธีหน่อยปั๊บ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  โอเค เอาละไอ้หนูเอ้ยกลับบ้านไป โอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้ยยังจะมาอีกเนาะ หืม ยังจะมาอีกเนาะไม่เข็ดจะโอ้โหโอ้ไม่เข็ดใช่ไหมฮะไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหมฮะไม่ไม่เข็ดใช่ไหม เฮ้ยจริงๆเลยพวกแกเนี่ยกลับบ้านได้แล้วกลับบ้านกลับเข้าช่องไปนอนแล้ว โอ้แต่ว่าดูจากท่าทางลุงต้องต้องพักคืนนึงอ่ะ หนูตามตามตามพ่อมาเออตามมานะเว้ย นี่ไงถึงแล้วลูกเอ้ยข้างหน้าที่พักชั่วคราวของเรา โอ้ยทำไมมัน โอ้ยทำไมมัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเออ เออเออ เออ เออ เออไอ้หนูเลยอุ๊มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้หนู เข้าช่องเข้าช่องเข้าช่องเอ้ยเข้าช่องก่อนลูกเอ้ย เข้าได้ไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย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  พักก่อนลูกเอ้ย
คุณลุงฮะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พ่อไหว พ่อพ่ออยู่ไหวอยู่
คุณลุง ยังไม่ไหวจะฝืนนะครับ
ลุงไม่ได้ฝืนลุงลุงไหวอยู่ อ๋อ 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 อ๋อ